พัสดุที่มาส่งรอบนี้จะมีแต่กล่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเราสั่งเป็นของแต่งบ้านแล้วก็พวกชุดเครื่องนอนเนี่ย ของแต่งบ้านทั้งนั้นเลย มา ควรจะเริ่มที่กล่องไหนก่อนดี เอาเป็นอันนี้ไหมที่เปิดไว้แล้ว อันนี้เป็นปลอกหมอนนะคะ เป็นลายทางแบบนี้ ผ้าแบบลื่นๆเย็นๆน่ะ ส่วนอันนี้เป็นที่ใส่ทิชชู่ค่ะ โอ้ยแถมดอกไม้ปลอมมาให้ด้วย ห่อมาแบบดีมากอะประทับใจ นาฬิกาแต่งห้องสุดเกา อันนี้เป็นแบบจับเวลาได้นะคะ กล่องนี้ใหญ่มาก อันนี้ก็คือหมอนเต๋าสลบเหมือดของแบรนด์ Chowa ค่ะ เขาบอกว่าหมอนของเขาเนี่ยพิเศษตรงที่เขาทำมาจาก Hyper Memory Foam ทรงลูกเต๋า เจ็ดสิบ ก้อน เพราะฉะนั้นก็เลยช่วยเรื่องการกระจายการรับน้ำหนักได้ดีค่ะ เวลาที่เรานอนไปปุ๊บเนี่ยหมอนก็จะช่วย support ช่วงคอแล้วก็ศีรษะของเรา แต่เรามาดูกันว่าข้างในเขาจะให้อะไรมาบ้าง นี่หมอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ใบค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็น้ำหนักเบามาก เขาใส่ปลอกหมอนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าของปลอกหมอนจะเป็นแบบที่นิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆเลยค่ะ ส่วนหมอนด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ตัวหมอนถ้าเกิดลองลูบดูเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงก้อนลูกเต๋าสี่เหลี่ยมๆที่เรียงต่อกันอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องว่างระหว่างก้อนลูกเต๋าเนี่ยก็จะช่วยเรื่องการระบายอากาศได้ดีค่ะ ทำให้นอนได้สบายมากยิ่งขึ้น หมอนนี้จะมีอยู่สองด้านนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นแบบที่แน่นฟู อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนุ่มนิ่มค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาลองนอนดูก่อนว่าเราจะชอบด้านไหนมากกว่ากัน แล้วก็จะช่วยเรื่องการนอนให้ดีขึ้นจริงไหม อันนี้เป็นผ้าปูที่นอนนะคะ ซื้อมาไว้เปลี่ยนกับที่มีอยู่แล้วเนี่ยแหละ รู้สึกว่าช่วงนี้ควรจะเปลี่ยนให้บ่อยขึ้นอีก แล้วก็ตอนนี้ชอบสีฟ้านะคะ ก็เลยสั่งเป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้มา อันนี้เป็นฟ้าออกอมเทาค่ะ นี่น่ารักมากๆเลย หลังจากแกะของเสร็จห้องก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ทำใจก่อน อันนี้คือแม่ฝนหรือเปล่า ไม่นะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็ชุดเครื่องนอนตรงนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนเดี๋ยวเราบอกพิกัดของแต่ละชิ้นก่อนดีกว่าเนาะ เผื่อว่าถ้าเกิดมีใครชอบชิ้นไหนอยู่เนี่ยก็จะได้ไปซื้อตามกันได้ มาค่ะ เริ่มจากเซตลายสก๊อตสีฟ้าอันนี้นะคะ อันนี้เราซื้อมาจากใน Shopee ก็คือหนึ่งเซตเขาจะมีปลอกผ้านวม ปลอกหมอน แล้วก็มีผ้าปูที่นอนมาด้วยนะคะ แต่ว่าผ้าปูที่นอนอ่ะจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ผ้าปูที่นอนเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นสีพื้นสีเรียบๆเข้าเซตกันค่ะ แต่ว่าผ้าปูที่นอนอันนี้เป็นแบบไม่รัดมุมเราก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ ให้ดูเนื้อผ้าแบบใกล้ๆนะคะ ก็คือจะเป็นผ้าที่ผิวออกจะลื่นๆนิดนึง แล้วก็ห่มสบายค่ะ เซตนี้เราซื้อมาประมาณสามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ส่วนผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลอกหมอนข้างอันนี้เป็นของ IKEA นะคะ ก็คือเป็นสีเบจ ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนข้างแล้วก็ปลอกหมอนของ IKEA ซื้อแบบแยกชิ้นกันได้นะคะ คือไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งเซต อย่างอันเนี้ยผ้าปูที่นอนเราก็ซื้อมาผิดไซส์ เพราะว่าที่นอนเราขนาด สามจุดห้า ฟุต แต่ว่าเราไปซื้อผ้าปูแบบ สาม ฟุตมา พอมาปูมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็คือจะดูไม่พอดีอ่ะ เพราะว่าผ้าปูขนาดเล็กกว่าที่นอน แล้วก็ที่นอนอันนี้เป็นที่นอนสปริงนะคะ ขนาด สามจุดห้า ฟุต คือมีหลายคนถามมาว่าของอะไร แต่ว่ามันไม่มีป้ายไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว เราซื้อมานานมากแล้วจริงๆค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เลยไม่ได้ให้พิกัดเลย ตุ๊กตาหมีอันนี้กำลังฮิตมากเลยเนาะ เราเห็นหลายๆคนมี อันนี้ของ IKEA นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนสองตัวนี้ไม่รู้พิกัดนะคะ เพราะว่าได้มาเป็นของขวัญวันรับปริญญา แล้วก็อันนี้ปลอกหมอนของ IKEA นะคะ มาเป็นเซตคู่กับปลอกผ้านวมที่เรากำลังจะเปลี่ยนเนี่ยแหละ เนื้อผ้าเขาจะเป็นแบบมีลวดลายแบบนี้ เป็นสีขาว น่ารักดีเนาะ โอเคค่ะ พิกัดทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราลืมบอกชิ้นไหนไปก็ถามกันเข้ามาได้นะผ้าปูที่นอนอันนี้เราใช้อันที่เรา unbox มาจากตอนต้นคลิปนะคะ แต่ว่าเนี่ยพอปูแล้วมันไม่ค่อยตึงแล้ว เพราะที่นอนเรายุบตัวแล้ว ว่าจะลองใช้เป็น topper มีใครเคยใช้ไหมคะ แนะนำกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวจะมาลองกดหมอนใบนี้ให้ดูนะคะ ว่าเขาแน่นฟูจริงๆอ่ะ เนี่ยพอเรากดไปปุ๊บก็คือหมอนจะเด้งคืนรูปกลับขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ยุบตัวเลย ดีมากๆเสร็จแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างชุดเครื่องนอนทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นเซตเดียวกันนะคะ คือเราจะชอบใช้ของชุดหนึ่งเอามาจับคู่กับอีกชุดหนึ่งค่ะ เป็นเหมือนจับแต่งตัว อย่างผ้าปูที่นอนอันนี้ก็คือใช้อันที่แกะมาจากตอนต้นคลิป ใช้แค่ตัวผ้าปูที่นอนไม่ได้ใช้ปลอกหมอน ส่วนปลอกหมอนเนี่ยเราไปใช้ของ IKEA ค่ะ ที่เขาจะเป็นสีขาวอันนี้มาคู่กันกับปลอกผ้านวมอันนี้ค่ะ เป็นสีขาวเหมือนกัน ปลอกหมอนลายสก๊อตสีฟ้ายังใช้อันเดิมนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ผ้าผืนนี้สั่งมาจาก AliExpress ค่ะ จะเป็นผ้าที่มีลายปักเป็นหน้าหมีแบบนี้ รายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ชุดเครื่องนอนเวลาเราไปซักมาใหม่ๆนี่มันแบบดีเนาะทุกคนชอบอะเดี๋ยววันนี้จะลองนอนด้านที่เป็นแบบแน่นฟูดูนะคะ ลองดูว่าจะเป็นยังไง อุ๊ยเด้งมากอะเดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนตำแหน่งที่แขวนของในห้องนะคะ แล้วก็จะลองใช้เป็นแบบนี้ดูที่เขาแบบใช้กาวอะอันนี้ตรงหรือยังนะ กลัวมันจะเบี้ยวอ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงหมอนเต๋าสลบเหมือดใบนี้ของ Chowa หน่อยนะคะ ก็คือหมอนใบนี้เราได้ลองนอนแล้วจริงๆนะ อันนี้เรานอนมาสามคืนแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ได้มาก็คือเรารู้สึกว่าหมอนเขาใบขนาดใหญ่ดี แล้วก็น้ำหนักเบา ตอนนั้นที่ชอบเนี่ยชอบที่ความนุ่มเด้งของหมอนใบนี้ค่ะ ที่เวลาจับไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันแตกต่างกับหมอนใบอื่นที่เราเคยใช้มา แล้วพอได้ลองนอนไปปุ๊บอะก็คือรู้สึกได้เลยว่าความนุ่มเด้งนั้นน่ะช่วยรองรับกับช่วงคอแล้วก็ศีรษะเราได้ดีมากๆเนี่ยอันนี้คือหมอนที่เราใช้อยู่ก่อนหน้านี้ก็คือเขาจะมีลักษณะเป็นเนินเป็นโค้งๆแบบนี้เนาะแต่อันนี้เป็นหมอนของ Chowa ค่ะที่เขาจะออกแบบมาเป็นก้อนลูกเต๋าสี่เหลี่ยมๆเรียงต่อกันในแนวราบแบบนี้ก็เลยจะช่วยเรื่องการกระจายการรับน้ำหนักได้ดีค่ะทำให้เวลาที่เรานอนลงไปเนี่ยไม่ว่าเราจะนอนตะแคงนอนคว่ำหรือนอนหงายอ่ะหมอนก็จะช่วยรองรับกับช่วงต้นคอแล้วก็ศีรษะเราได้ดีค่ะก่อนหน้านี้บางทีที่เพิ่งตื่นนอนนะเราจะมีปัญหาปวดต้นคอฝั่งนี้ตลอดเลยแต่ว่าพอเปลี่ยนมาลองใช้หมอนใบนี้ก็คือตื่นมาไม่มีอาการปวดคออีกเลยค่ะโอเคมากๆตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้หมอนใบนี้เป็นหมอนใบโปรดแทนใบอื่นไปแล้วค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะลองเข้าไปดูกันได้ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปเรานะ